พลิกโฉมวงการสนุกเกอร์กับคำว่า ไม้แกนเดียวนะครับ ด้ามนี้ขอติดโลโก้เป็นหน้าตัวเองเป็นการส่วนตัวนะครับ เพราะว่าเป็นคนคิดค้นโดยตรง ขนาดช่างทำไม้คิวยังบอกว่าเกิดมาไม่เคยทำ ไม้คิว เข้าจำปาแบบนี้เลย เป็นด้ามแรกในชีวิตของเขา นี่คือคำยืนยันของช่างนะครับ ด้ามนี้จะเป็นสีจำปาเต็มรูปแบบ นะครับจำปาอาจจะสั้นนิดนึงเพราะว่าเนื้อไม้มันจำกัด สีจำปาเต็มรูปแบบนะครับ ไม่ใช่เป็นการแปะ ด้านเดียว เป็นหลายๆชั้นนะครับ อันนี้เป็นไม้พยุง มีชื่อว่าเพลิงอัคคี มีเก๋ไก่สไลเดอร์ เป็นเพลิงอัคคี นะครับเป็นพยุงไฟนั่นเอง นะครับเพลิงอัคคี นะครับด้ามนี้จะเป็นไม้แกนเดียวยาว56นิ้วไม่มีการตัดต่อใดทั้งสิ้นเพราะตรงนี้เป็นส่วนที่โชว์ ไม้ ท่อนบนจริงๆนะครับ นี่คือคอนเซปต์ที่ผมคิดขึ้นมาเอง นะครับไม่เหมือนใครนะครับบอกแล้วว่าไม่เหมือนใคร อาจจะเป็นการพลิกโฉมวงการสนุกเกอร์ก็ได้ นะครับ เป็นคนแรกที่คิดหรือไม่ ต้องหาจุดพิสูจน์แต่ว่าไม้ตัวนี้ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ สอนตอนนี้เหลาเหลือ4สอน นะครับ4สอน ขายนะครับท่านใดรับได้ตอนนี้ข้างหลัง เป็นสะพานมือโล่งจากที่เป็นหัวจงอางตอนนี้เหลือแค่เป็นแมวเซา นะครับ เส้นตรงนะครับยาว56นิ้ว นะครับรายละเอียดเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนที่ ใส่น้ำหนัก balance แล้วนะครับ คอนเซปต์นุนาโนนาโนคิว นะครับ คิดค้นอะไรแปลกใหม่เสมอ นะครับ ขอบคุณครับ